พาเที่ยวอินเดียเหนือ เจ็ด วัน หก คืน ไปทัดอินดัส and Sangha River Meeting
มูนแลนด์
ขี่อูฐที่นูบาวัลเล่ภูเขาที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองของโลกที่กระดองลาท็อปและทะเลสาบน้ำเค็มปันกองทะเลสาบน้ำเค็มโทโมริลีทริปนี้บอกเลยว่าเป็นทริปที่ทั้งสนุกทั้งสวยและทั้งเสี่ยงครั้งนี้เฟิร์นไปกับครอบครัว
ชม และ ทะเล ทั้ง เสี่ยง
สี่ คนไปแบบ private tour กับ Lucky Team in Ladakh สามวันแรกจะเป็นวันที่เที่ยวในเมืองเลส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆเนาะที่เราอาจจะปรับร่างกายให้ชินกับระดับความสูง
บ่าย ก่อน เพื่อ วันที่สอง เริ่ม
วันนี้จะเริ่มออกเที่ยวนอกเมือง จะไปอินดัส and Sangha River Meeting ถึงพูดได้คำเดียวว่าสวยมาก
มา
ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่แม่น้ำสองสายมาชนกันไฮไลท์เลยนะทุกคนต้องมา
เป็น และไปลองเหยียบพื้นดวงจันทร์กันที่มูนแลนด์
ไปถึงคือแบบไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีแบบเนี้ยบนโลกที่วันที่สามวันนี้จะไปนูบาวันเล่
มาต่อกัน เราจะไปขี่อูฐกัน
และเราก็จะขับรถผ่านถนนที่สูงที่สุดในโลกก็คือกระดองลาพาสเพื่อไปดูภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองของโลกที่กระดองลาท็อปไปถึงคือหนาวมากมาตรงเนี้ยทุกคนกำชับเลยนะว่าห้ามวิ่งห้ามกระโดดและห้ามอยู่นานเกินสิบห้านาทีไม่นั้นร่างกายเราอาจจะไม่ไหว
และขึ้น ถึงนูบ้าวันเล่แล้ว
พอมาถึงที่เนี่ยทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นทะเลทรายหมดเลยนะทุกคน
มาถึงก็ไปขี่อูฐกันเลยจ้า
จ้าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากครั้งแรกในชีวิต
แล้วทุกคนดูวิวดิมันสวยมาก มากมาก
ยิ่งเห็นด้วยตาจริงๆนะบอกเลยว่าคุ้มมาก
ไปต่อวันที่สี่
วันนี้จะไปปันกองเล็กระหว่างทางคือหินล้วนๆทุกคนเดินทางกันแบบไหลๆอึกอักอึกอัก
ระหว่าง แต่แค่เห็นวิวข้างทางก็คือแบบฟินแล้วอะมึงคือสวยเกิน
ถึงแล้วปันกอง Lake ทะเลสาบน้ำเค็ม
ปันกองเล็ก
จะมีความยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตร
สวยใช่ไหมล่ะคะ
ทุกคนดูดิมันกว้างสุดลูกหูลูกตามากตอนกลางคืนยังดูดาวได้ด้วยนะและแถมยังเห็นทางช้างเผือกอีกด้วยครบรสสุดๆต่อต่อต่อวันที่ห้าวันนี้จะไปทะเลสาบโทโมริลีทะเลสาบสวยไม่แพ้ปันกองแต่ความท้าทายคือกลางคืนที่นี่จะหนาวติดลบ
และ ต่อ ทะเล ไม่มีฮีตเตอร์และยังสูงที่สุดเท่าที่เที่ยวมาด้วยนะทำให้ออกซิเจนอะบางมาก
แล้ว สี่ถึงห้า ทุ่มไฟก็ดับแล้ว
ตอนถึงเกสต์เฮาส์นี่คืออยากกลับไทยเลยทันที
ทีแต่พอผ่านคืนนั้นมาได้ก็รู้สึกภูมิใจมากวันนี้จะเดินทางกลับเข้าเลระหว่างทางก็ยังสวยเหมือนเดิมสวยทุกจุดจริงๆวันนี้ขอปิดจบด้วยหมูย่างเกาหลี
วันที่หก และ
fulfill มากๆหลังจากที่กินไม่ได้มาหลายวัน
วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้จะได้เดินทางกลับไทยแต่เซอร์ไพรส์หิมะตกแต่เช้าพอจะกลับจริงๆก็มีความใจหายปนอยู่แต่ก็หิวอาหารไทยเหมือนกัน
ขอปิดคลิปนี้ด้วยวิวสนามบินเลที่นี่ Leh Ladakh อินเดียเหนือ
เป็นที่ที่ต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิต